สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันพุธที่ 30 เมษายน 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 86013 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 16947 สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ 14956 และที่มีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตช่วงนี้อายุของเขาก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 10385 อายุพ่อเป็นสื่อ เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน 41823 โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ด เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ เลขสลิปเงินโอนให้แม่และอายุแม่ก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน 31528 หรือถ้าช่วงนี้คุณไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยา ก็เป็นสื่อให้กับคนวันพฤหัส สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 02819 เลขที่บ้าน เลขที่ร้านค้า เลขที่ที่ทำงานก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ 17594 หรือคุณจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งในนั้นจะมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย อาจจะเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ 12689